ไมเคิล ฟรานเซนซีนะครับพี่น้องเกิดในครอบครัวมาเฟียที่ทรงอิทธิพลในนิวยอร์กพ่อของเขาเป็นสมาชิกระดับสูงในแก๊งโคลัมโบนะครับและก็ทำให้ไมเคิลนั้นเติบโตขึ้นมาแห่งโลกอาชญากรรมและก็โลกแห่งอำนาจเมื่อยังเป็นวัยรุ่นนะครับไมเคิล ฟรานเซนซีก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมแก๊งกับคุณพ่อของเขาและก็สร้างชื่อเสียงด้วยการเป็นนักวางแผนที่ชาญฉลาดมากเป็นผู้นำโกงภาษีน้ำมันเนาะที่ทำรายได้มหาศาลให้กับแก๊งมาเฟียเขาสร้างอาณาจักรการเงินด้วยการอาชญากรรมนะครับจนติดอันดับฟอร์จูนในฐานะหนึ่งในมาเฟียที่ทรงอิทธิพลที่สุดหรือเรียกได้ว่าดาวรุ่งพุ่งแรงในช่วงเวลานั้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนาะแต่ว่าชีวิตที่ดูเหมือนมั่งคั่งของเขานะครับก็ดูเต็มไปด้วยความรุนแรงความเสี่ยงการทรยศเขาไม่รู้ว่าวันไหนจะถูกฆ่าเนาะแต่แล้วชีวิตของไมเคิลก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเมื่อเขาได้พบกับหญิงสาวที่ชื่อว่าคามิลคามิลเป็นหญิงสาวที่รักพระเจ้าและก็เคร่งครัดกับพระเจ้าอย่างมากความเชื่อของคามิลนั้นได้ทำให้ไมเคิล ฟรานเซนซีเริ่มคิดถึงชีวิตของตนเองและความเชื่อของคามิลนั้นเริ่มมีผลต่อชีวิตของไมเคิล ฟรานเซนซีแต่พี่น้องครับการจะออกจากวงการแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายท้ายที่สุดแล้วไมเคิลก็ถูกจับและก็ถูก ขังอยู่ในคุกในช่วงเวลาที่อยู่ในคุกนะครับพี่น้องครั้งหนึ่งเนาะมีผู้คุมคุกเนี่ยเดินมาหาไมเคิลแล้วก็บอกว่าเฮ้ไมเคิลวันนี้หน้าตาคุณเนี่ยดูเศร้าหมองจังเลยคุณทุกข์ใจอะไรหรือเปล่านะคุณดูไม่มีความสุขเลยนะว่าแล้วผู้คุมคนนั้นก็โยนบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในห้องของไมเคิลนะครับไมเคิลยอมรับในภายหลังว่าเวลานั้นเขาไม่ได้อยากจะได้อะไรเขาไม่ได้อยากจะได้ของกินอร่อยเขาไม่ได้อยากจะได้เงินหรือโทรศัพท์หรือไม่ได้อยากได้อะไรเลยเขาแค่อยากจะได้ยาแก้เครียดเพราะเวลานั้นเขาเครียดมากไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรท้ายที่สุดพี่น้องเขาตัดสินใจหยิบบางสิ่งบางอย่างที่ผู้คุมโยนเข้ามาปรากฏว่าเป็นพระคัมภีร์เนาะไมเคิลเริ่มอ่านพระคัมภีร์อย่างจริงจังเนาะแล้วก็ค้นพบความสงบที่แท้จริงในพระเจ้าเขากลับใจอย่างแท้จริงแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในค่ำคืนวันนั้นไมเคิลออกจากคุกนะครับก็เลิกเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอย่างสิ้นเชิงเนาะแม้ว่าเขาจะถูกข่มขู่บ้างถูกทำร้ายแต่เขายังยืนหยัดในความเชื่อเขากลายเป็นผู้พูดและนักเขียนที่ใช้ชีวิตของเขานะครับเป็นเครื่องเตือนใจผู้คนว่าแม้คนชั่วช้าอย่างเขาก็ยังได้รับพระเมตตากับพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์จากนักโทษสู่การเป็นนักประกาศและนักเขียนไมเคิล ฟรานเซนซีนะครับยังเป็นพยานถึงการอันเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งของพระเจ้าในชีวิตของเขาว่าจากนักค้ายาห้าสิบกว่าคนนะครับไมเคิลนั้นเป็นลำดับที่สี่สิบกว่าเนาะแต่พี่น้องรู้ไหมว่าห้าสิบคนที่พูดมาถูกสังหารไปแล้วสี่สิบหกรายติดคุกอีกสามรายแต่ณเวลานี้ชีวิตของไมเคิลยังอยู่ตรงนี้ยังได้รับใช้พระเจ้าไม่ต้องตายและไม่ต้องติดคุกพี่น้องขอบคุณพระเจ้านี่คือเรื่องราวของคนที่ได้พบพระเยซูคริสต์และยอมรับการเปลี่ยนแปลงโดยพระเยซูคริสต์ท้ายที่สุดเราเห็นการเกิดผลมากมายขอหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับว่าเราที่ได้พบพระเยซูคริสต์แล้วเราได้รับชีวิตใหม่